สวัสดีครับ วันนี้ร้านไพวันจะมานำเสนอจักรเย็บ ไดเร็ค แจ็ค นะครับ เป็นตัว ไดเร็ค แจ็ค เป็นกล่องควบคุมอยู่ด้านข้าง รุ่นของเขาคือ แจ็ค เจ เค เก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ บี เอช ขีด เอ็ม นะครับผม ตัวนี้เป็น ไดเร็ค กล่องควบคุมอยู่ด้านข้างนะครับผม เราตัวนี้เป็น เราเปลี่ยนหน้าโต๊ะใหม่ให้ลูกค้าเลยนะครับผม ตัวนี้ ครับ แล้วก็สวิตช์ปิดเปิดอยู่ด้านบน นะครับ ด้านข้างด้านหลังตรงนี้ เนี่ย แล้วก็เป็นคอได้อยู่ข้างบนนี่นะครับ คอได้ปรับถี่ห่างอยู่ด้านข้าง แล้วก็สปีดช้าเร็วนี่ครับ สปีด เต็มที่ได้ถึง สี่พัน รอบเลยนะครับผม อันนี้เราตั้งอยู่ สี่พัน รอบ กำหนดเข็มปักเข็มยกได้ แล้วก็มีตัวปุ่มซ่อมซ่อมงานคือปุ่มวิ่งทีละเข็ม อ่ะ อันนี้เราเปิดแล้วนะครับ อ่ะ ลองฟังลองฟังเสียงนะครับ เนี่ย เสียงนิ่มนะครับ ตัวนี้ ย้ำเดินหน้าถอยหลัง มานี้เสียงนิ่ม